เนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผ่านเนาะต่อมาดูสินค้าครับ สินค้าตัวแรกเราดูแก้ปัญหาดินแก้ปัญหาพืชเรามาดูตัวอย่างนะครับ วันนี้วันนี้เรามายกตัวอย่างนะครับ ดินเป็นกรดนะฮะเราใส่น้ำส้มสายชูที่เป็นกรดแบบนี้เนี่ยฮะ โอเค น้ำทั้งสามแก้วนี้ก็คือน้ำกรดจากธรรมชาตินะครับไอ้จากแร่ไอ้จากอะดมดมดูน้ำส้มสายชูที่ดมดู ได้กลิ่นเนาะ น้ำน้ำส้มสายชูสามแก้วนี้มีค่าความเป็นกรดวันนี้เรายังใช้ปุ๋ยเคมี ยกตัวอย่างปุ๋ยเคมีที่เราใช้อยู่กันทุกวันนะครับ ในนี้ในนี้มีกรดแล้วแล้วก็มีเอ่อมีสารสังเคราะห์เราใส่ไปนะครับ มันไม่ได้ช่วยแก้มันมีแต่จะเพิ่ม เพิ่มมากขึ้นที่มันไม่กินมันก็กลับไม่กินมากขึ้น เรามาใช้อินทรีย์ อินทรีย์ในการแก้ปัญหาดินดินเป็นกรดนะครับ ไปดู อินทรีย์ไม่สามารถแก้ปัญหาดินเป็นกรดได้เพราะในปุ๋ยอินทรีย์มันคืออ่าซากพืชซากสัตว์นะฮะเราใช้ค่าความเป็นด่างในตัวมันอันนี้ อันนี้คือสินค้าเรานะครับ ในนี้มีสารด่างโดโลไมต์ซีโอไลท์ปูนมาน อันนี้คือสารด่างที่แก้กรดนะครับ แล้วก็ที่เหลือมันจะเป็นธาตุรองเสริม ในนี้ด่างอันนี้กรดถ้าด่างกับกรดเจอกันมันจะปรับทันทีเลยนะครับ มันจะดูดซับดูดซึมเลย มันจะดูดซับดูดซึมอยู่แบบนี้เลยนะครับ จะทำให้ความเป็นกรดลดลง แบคทีเรียจืดเจือจางย่อยไปนะครับ และถ้าวันนี้มันตกค้างแบคทีเรียเราใส่ตามหลังไป เราใส่เพื่อเพื่อปรับปรุงดินแล้วก็เอาแร่ธาตุนะครับ ไปเสริมนะครับ พร้อมกับดึงปุ๋ยกลับมาใช้ พร้อมกับดึงปุ๋ยกลับมาใช้นะครับ มันก็จะดูดซึมอยู่แบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะทำให้จืดเจือจางย่อยสลายดินสะอาดดินดินจะไม่มีกรดแล้วนะครับ ในอินทรีย์ครับในนี้มีเคมีเอนี้มีเชื้อรานะครับ มันก็จะดูดซึมอยู่แบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างแก้วนี้ นะครับ ถ้าเราใช้ปุ๋ยเคมีเหมือนเดิม แล้วบอกเอาอินทรีย์ไปใส่อย่าเอาปุ๋ยอินทรีย์ไปปรับปรุงดินนะครับ ปรับไม่ได้นะ ถ้าปรับได้มันปรับแล้วครับเนี่ยเพราะในอินทรีย์มันไม่มีค่าความเป็นด่างในตัวมัน เราต้องเอาค่าความเป็นด่างจากแร่ธาตุที่เรามีอยู่นะครับ ปรับดึงทั้งสองตัวนี้มาเลย ดึงทั้งสองตัวนี้มาเลยนะครับ ไปสาธิตแบบนี้ให้ชาวบ้านดูนะครับ อย่าซื้อไปถ้ามันไม่เป็นนะฮะ อันนี้น้ำส้มสายชูครับตรงนี้ เดี๋ยวขอกินน้ำแก้วครับ น้ำนี่น้ำกินนะครับ นี่ครับ สองแก้วนี้น้ำเหมือนกัน อันนี้น้ำที่เป็นกลาง อันนี้น้ำที่เป็นกรดนะครับ เราใช้กำมือเดียว น้ำที่เป็นกลางครับ มันเอ้ยน้ำที่เป็นกรดมันก็จะดูดซึม ดูดซึมอยู่แบบนี้ นี่น้ำเป็นกรดครับ แต่ถ้าน้ำเป็นกลางครับ มันจะไม่ทำอะไรเลย มันจะเงียบเงียบของมันอยู่สนิท เงียบไม่ทำอะไรเลย เงียบอย่างเดียว เงียบอย่างเดียวเลยครับ เพราะอะไรฮะ เพราะมันไม่มีค่าความเป็นกรดใด ๆ แล้ว นะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่จะแก้ปัญหา มันจะทำให้เกิดการย่อยสลายทำให้แบคทีเรียจืดเจือจางลงไปนะครับ แล้วก็รากที่มันเคยเน่าออกมาเน่าออกมาเน่า ต่อมาเมื่อมันสะอาดแล้ว มันเป็นกลางแล้วดินเป็นกลางแล้ว มันทำให้ค่า ซี อี ซี ทำงานแล้ว มันก็ยาวยาวยาวและดูดซึมไปได้ เมื่อกี้น้ำส้มสายชู ก็จางลง ลองดมดูจางลงฮะ
ใส่มันมันก็หัวใหญ่
นะครับ
มันก็ไม่เน่า
นี่คือนี่คือสินค้าเห็นไหมฮะ เวลาเวลาท่านเอาไปใช้นะครับ เอามือจับนิดนึงเอามือจับแบบนี้นะนี่เอามือจับแบบนี้นี่ จับแบบนี้ฮะนี่ ท่านจะเห็นมันหลับตา